วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งงานรถ GIORNO สีดำนะครับ เป็นตัว CBS ตัว 2025 เป็นตัวสีดำด้านตัวปีใหม่เนี่ยครับ ต้องบอกว่าคันนี้ ออกรถกับที่ร้านนะครับ ออกรถกับที่ร้านทางร้านยื่นเรื่อง ทางไฟแนนซ์ให้หมดทุกอย่าง คันนี้ ก็ GIORNO ตอนนี้นะครับ โปรที่ร้านเครดิตดีฟรีดาวน์แล้วก็โปรพร้อมชุดแต่งของเรา ส่วนคันนี้นะที่ทำไป step นี้เลยนะ step เนี้ย ที่ทำจบไป 5,690 บาทในชุดของแต่งเนาะ อันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ก็คือลูกค้าไปผ่อนเดือนละ
Wow.
2,000 กว่าบาทสำหรับคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าใน 5,690 บาทโปรชุดแต่ง ของเราเนี่ยมีอะไรให้บ้าง หนึ่งเลยหลักๆเลยนะครับ สีล้อ powder coat นี่ครับ ก็เป็นสีล้อ powder coat เป็นสี candy ต้องบอกกันว่าสีล้อ powder coat อันนี้ของเราเนี่ยของเราเป็นเรามีโกดังสำหรับการทำสีทุกอย่างนะครับ ยิงทรายน้ำยิงทรายแห้ง แล้วก็ตู้อบปืนพ่นทำสีล้อทุกอย่าง ก็จะมีหนึ่งเลยชุดโปรของเรา สีล้อ ทำสีล้อนะครับ ล้อจับหลัง กันตกเนาะอันนี้กันตกพักเท้า มีพักเท้าด้วย แล้วก็มีขาตั้งนะครับ แล้วก็มือเบรกที่เป็นงาน powder coat นะครับ มือเบรกอันนี้เป็นสีดำเงาเนาะคือซึ่งปกติมันจะเป็นสีบอลบอลมาจากโรงงานไม่ได้ทำสีนะ อันนี้เราลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา ส่วน สี candy สีน้ำเงินตัวนี้ที่เราทำก็คือจัดสเปคเข้ากับตัวรถ อย่างตัวพักเท้านะครับเนี่ยพักเท้าขาตั้ง อันเนี้ยแล้วก็กันตกกับตัวล้อก็สีกลืนกันหมดหนึ่งเลยนะ อันเนี้ยชุดแต่งที่หนึ่งที่เราจัดโปรคือ ก็ทำสี powder coat ทั้งคันสองก็จะมีในเรื่องของโช้คหลัง ตัวนี้โช้คหลังเป็นโช้คตัวสีทองนี่นะครับ เป็นกระปุกล่างตัวนี้ก็สวยดี แล้วก็ปี 3ก็คือเป็นสติกเกอร์ตัวรถสติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าจะได้เป็น matching กับตัว รถทั้งหมดก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ GIORNO สติกเกอร์โลโก้ Honda ตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ส่วนของด้านหน้าตัวนี้ อันนี้มันก็จะเป็น เชื่อมเข้าไปกันหมดนะครับ ส่วน ชุดแต่งที่เราให้อีกก็คือไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้กรอบใสเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไฟหน้ากรอบใสตัวนี้ นะครับ ที่เราทำให้ก็จะเป็นไฟสามารถเลือกสีได้ อันนี้ก็เลือกสีได้นะครับ ตัวนี้เลือกสีเป็นสี rainbow สีอะไรก็ได้ สามารถปรับได้ครับใช้รีโมท เราทำเป็นตัวรีโมท แล้วก็ไฟหรี่ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟหรี่เลี้ยวในตัวนะครับ นี่สีฟ้า นี่นะฮะ นี่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะออกเป็นอย่างนี้ ส่วนไฟหรี่นี่ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่ครับ แล้วก็เรามีโหลดหน้าให้ด้วย โหลดหน้าใช้สปริงโหลด ใช้สปริงโหลด 2 นิ้วตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ชุดโหลด 2 นิ้ว ก็ทรงเขาก็จะดูสวยขึ้น match กับตัวโช้คหลังที่เราเปลี่ยน แล้วก็แกนล้อหน้า นี่ แกนล้อหน้า เป็นแกนล้อหน้า งานเลสนะครับ ตัวนี้ ต่อมามีอะไรอีกเนาะ ต่อมาเป็น อุดปลายแฮนด์นี่สีน้ำเงินเหมือนกันเข้ากันหมดทุกอย่างนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับชุดแต่ง GIORNO ของร้านเราที่เราทำให้นะครับ ตอนนี้พี่ๆเพื่อนที่สนใจก็สามารถออกรถกับที่ร้านได้ แล้วก็มาแต่งจัดทรงกับที่ร้านได้ เราก็มีโปรโมชั่นให้ในการ เพิ่มชุดแต่ง ตอนนี้เรามีอยู่ 2 โปรโมชั่น โปรโมชั่นที่ 1 คือ 3,990 บาทเนาะ ก็จะมีในเรื่องของตัวสี powder coat ทั้งคัน สี powder coat ทั้งคันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ กรอบไฟหน้าใสตัวนี้นะฮะ กรอบไฟหน้าใสเข้าไปให้ โหลดหน้า แล้วก็มีโหลดหน้า ประมาณนี้สำหรับตัว 3,990 แต่ตัวเนี้ย ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีเรื่องของตัวโช้คตัวโช้คเข้ามา เฮ้ยลืมไป3,090 มีเบาะให้ด้วย นี่เบาะปาดลืมเลย เออ มีเบาะมาให้ด้วยตัวนี้นะ ในโปรแต่คันนี้ลูกค้าทำจบไปอยู่ที่ 5,690 บาท ก็จะมีเบาะด้วยนะ ลืมลืมลืมโหลืมเบาะได้ไงวะเนี่ย โอเคสำหรับพี่ๆเพื่อนที่สนใจจะออกรถ GIORNO นะครับ ก็สามารถปรึกษาทางร้านได้ เพราะตอนนี้ทางร้านก็มีรถ GIORNO วางจำหน่าย หรือจะเป็น Honda Yamaha เกือบทุกรุ่นที่เราวางจำหน่ายสามารถซื้อแล้วก็ซื้อกับทางร้านได้ ยื่นเรื่องจัดไฟแนนซ์กับทางร้านได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ ก็เครดิตฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์คือไง เครดิตดีนี่คือหนึ่งเลย เคยผ่อนรถมาแล้วไม่เคยติด ไม่เคยล่าช้าไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะอยู่ในเกรดที่ของเครดิตดีฟรีดาวน์สองก็คือคนที่ยังไม่เคยผ่อนอะไรแล้วมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับพูดง่ายๆเนาะก็อยู่ในของเครดิตดีฟรีดาวน์แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนที่จะออกรถแล้วอยากจะดาวน์ก็ได้อาจจะดาวน์10%หรือ 20%ก็ได้ แต่คันนี้ หรือจะเอาเงินมาเนี่ยมาเป็นของแต่งแต่งออกจากทางร้านไปเลยก็ได้ หรือพี่ๆเพื่อนที่มีรถอยู่แล้วอยากจะมาแต่งที่ร้านนะครับ ที่ร้านเรามีรองรับให้หมด เดี๋ยวเราพามาดูเนี่ยพามาดู ก็ตอนนี้รถที่เรามีพร้อมแต่งพร้อมจัดส่งนะครับ ก็จะ มีตัวเนี่ย GIORNO แล้วก็มีสีขาวกับสีดำนี่คันนี้ อันนี้คือรถใหม่นะ รถใหม่ไมล์0กิโลเลยรถใหม่ไมล์0กิโลก็คือทางร้านสต็อกไว้ที่จะมาวางจำหน่ายลูกค้า แล้วก็สามารถยื่นเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้ ตัวนี้สีขาวเป็นสีขาว ABS ส่วนตัวนี้สีดำเป็นสีดำ CBS นะครับ โอ้ส่วนคันนี้ลีดคันนี้ลีดอันนี้ลีด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับร้านของเราก็มีทั้งอะไหล่แต่งมากมายนะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้า ทั้งจะเป็นเรื่องของหรือลูกค้าที่มาอยากจะสับตัวกันตกสีดำแล้วก็มีพร้อมนะ สีดำกันตกแล้วก็มีตัวคาร์บอน สีแดงก็มีนี่สีแดงอันนี้ก็เพิ่งทำมาแล้วนี่เบาะก็มีนะครับ ก็ ทางร้าน มีของแต่งรองรับให้เกือบหมดทุกอย่างนะครับ ทั้งเกือบทั้งคันสำหรับพี่เพื่อนที่อยากจัดสภาพกับทางร้านนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัว GIORNO ที่เราจะ ส่งมอบให้กับลูกค้า เดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าไม่สะดวกมารับเอง เดี๋ยวเราขับรถไปส่งเลย สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือจะโทรเข้าหาผมโดยตรงก็ได้ในการที่อยากจะออกรถ หรือว่าอยากจะเป็นแนวทางการแต่ง หรือใครมีรถอยู่แล้วอยากมาทำสี powder coat ตอนนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นนะครับทำสีล้อหน้าล้อหน้าล้อหลังเนี่ย 1,690 บาท รวมถอดใส่ให้เลยนะครับ เอารถมาวันเดียวเสร็จ อันนี้คือทำวันเดียวให้เสร็จเลยสำหรับตัวสี powder coat นะครับ เพราะว่าทางร้านของเราเนี่ย มี เครื่องทำหมดไม่ได้จ้างเขาทำเนาะทำเองทำเองครับผม โอเค ยังไงฝากไว้ด้วยครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ